บ้านขอนแก่นโตโน่ภาคิน สุดอบอุ่นแม่นั่งป้อนข้าว 23 ตุลาคม 2022 หมดแรงแม่คอยป้อนข้าว หมดแรงจนแม่ต้องป้อนข้าวให้ บ้านขอนแก่นโตโน่ภาคิน สุดอบอุ่น แม่น้อยนั่งป้อนข้าวลูกชาย หลังทำภารกิจสำเร็จ โดยในช่วงเช้าเมื่อวาน 22 ตุลาคม 2565 โตโน่ภาคิน ได้เริ่มว่ายน้ำจากลานพญาศรีสันตนคราช จังหวัดนครพนม ประเทศไทย เวลา 10:09 น.และว่ายเข้าสู่ท่าน้ำวัดกลางเพื่อพบปะแฟนๆ และเดินรับบริจาคเงิน ก่อนจะลงว่ายน้ำต่อไปที่ลานกิจกรรมที่ศาลาแสงสิงแก้ว เพื่อพบปะประชาชนและรับบริจาคอีกครั้ง แล้วออกจากท่าน้ำศาลาแสงสิงแก้วว่ายตัดแม่น้ำข้ามไปที่วัดพระศรีโคตบองได้สำเร็จ เวลาประมาณ 12:09 น.โดยมีประชาชนจากสปป.ลาวมาร่วมต้อนรับเป็นจำนวนมาก หลังจากที่โตโน่ขึ้นไปไหว้พระธาตุศรีโคตบองก่อนจะไปพบปะชาวสปป.ลาว และเดินทางไปเยี่ยมโรงพยาบาลแขวงคำม่วน และแวะพักร่างกายที่โรงแรม จากนั้นโตโน่นั่งรถไปที่ท่าน้ำหาดบ้านนาเมือง และเริ่มว่ายน้ำกลับมาฝั่งประเทศไทยที่ลานพญาศรีสันตนคราช โดยลงว่ายน้ำอีกครั้งเมื่อเวลาประมาณ 16:08 น.และการว่ายน้ำในครั้งนี้โตโน่เจอปัญหาเนื่องจากกระแสน้ำจากฝั่งไทยแรงมาก ต้องรีบว่ายตัดเข้าไป ถ้าว่ายตัดช้าจะเลยลานพญาศรีสันตนคราชไปอีก ก่อนที่เวลาประมาณ 16:55 น.โตโน่จะทำภารกิจสำเร็จว่ายถึงฝั่งไทยอย่างปลอดภัยท่ามกลางการต้อนรับอย่างล้นหลามจากประชาชน ส่วนยอดเงินบริจาคเวลานี้พุ่งสูงไปกว่า 63 ล้านบาทแล้วก่อนหน้าด้านแม่น้อยสุดลมโชย คุณแม่ของโตโน่ภาคิน หัวอกแม่ขอพรให้ลูกชาย แม่นิชาก็มาด้วย แม่โตโน่กราบเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านเกิด ขอให้คุ้มครองลูกปฏิบัติภารกิจสำเร็จ โพสต์ภาพพร้อมคุณแม่นิชา ไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นบ้านเกิด ขอพรให้ลูกชายด้วยว่า เจ้าพ่อหลักเมืองผู้ศักดิ์สิทธิ์ ลูกขอได้โปรดคุ้มครองโตโน่หรือนายภาคินคำวิไลศักดิ์ที่เป็นลูกหลานเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น ให้เขาปฏิบัติภารกิจที่ทำประโยชน์ส่วนรวม อันเป็นบุญกุศลนี้ให้สำเร็จและปลอดภัยด้วยเถิด สาธุ ด้านแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ร่วมสาธุ และร่วมส่งกำลังใจอวยพร ให้โตโน่กันรัวๆ ให้ปฏิบัติภารกิจสำเร็จ และล่าสุดหลังเสร็จสิ้นการว่ายน้ำข้ามโขงได้ตามความตั้งใจ โดยแม่น้อยได้โพสต์ภาพลูกชายในสภาพที่หมดเรี่ยวแรง โดยมีคุณแม่ป้อนข้าวให้ พร้อมบอกให้ลูกกินเยอะๆ จะได้มีแรง กินหลายๆลูกให้มีแหงก้อนคำแม่โตโน่ภาคิน มีบ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่น ตึกแถว2ชั้นในตัวเมือง ที่ตั้งใจเก็บเงินซื้อให้แม่ บ้านหลังดังกล่าวเป็นตึกแถว3ชั้น ตั้งอยู่ในตัวเมืองของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งโตโน่เผยกับทางรายการตีท้ายครัวว่า ซื้อให้แม่จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ส่วนสาเหตุที่เลือกตึกแถว เพราะทำเลดี เผื่อทำค้าขายส่วนตัวในอนาคต และยกให้คุณแม่ดูแล เรื่องตกแต่งภายในทั้งหมด